มึงคือตอนนี้เนี่ยจะมาเมา แต่ก่อนหน้าเนี่ยสดยังกะศพเลย เดินไปไหนเนอะ คนก็ทักว่าหน้านี่ไปทำอะหยังมา ทั้งสิวฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆ เฮ็ดหน้าหมองหมองเนอะ ไปเจอนี่ Perfect Pearl Serum ตัวนี้นะ ขวดเดียวเนี่ยเปิ้นเนี่ยช่วยให้หน้าเนี่ยหายเป็นศพเลย คือสิวฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆ นี่คือหายไปหมดเลยเนอะ เปิ้นนะจะช่วยทั้งเติมน้ำให้ผิว ช่วยให้ผิวเนี่ยสุขภาพดีขึ้น อีกอย่างนะเปิ้นเนี่ยช่วยให้หน้าเนี่ยขาวสว่างกระจ่างใสขึ้นด้วย ขาวแบบบ่เคยเป็นมาก่อนเลยเนอะ และที่สำคัญนะเปิ้นนะผิวแพ้ง่ายแค่ไหนก็ใช้ได้ กูนะผิวเนี่ยแพ้ง่ายมาก มึงก็ฮู้ว่ากูเนี่ยผิวแพ้ง่ายมาก โดนฝุ่นนิดฝุ่นหน่อยนะ ไปไหนเนี่ยผื่นก็ขึ้น หน้าเนี่ยเห่อแดงมากๆเลย แต่หลังจากใช้เจ้า Perfect Pearl Serum ตัวนี้นะ ผิวเนี่ยแข็งแรงขึ้น เขานะจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยสุขภาพดี อิ่มน้ำเติมผิวให้หน้าผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้น ลองมาเดือนหนึ่งเต็มๆเลย ถ้าบ่เห็นมึงเป็นเพื่อนนี่บ่แนะนำกันเลยเนอะ บ่เป็นเพื่อนเนอะ อยากให้ใช้ของดี มีคุณภาพนำกันเนอะ ไม่ดีจริงบ่มาแนะนำกันเนอะ